ร้องยังไง
พ่อฟังหน่อย
ปลาปลา <chuckles>
ร้องเพลงให้พ่อฟังยัง
อืม
เหรอ ภาษาต่างดาวพ่อฟังไม่รู้เรื่อง
กุ้ง ขนมกุ้งขนมเจียบกุ้ง
กุ้ง
ปลา
อ่ะพูด กุ้ง
ปู
ปากตูนขึ้นจุ้ง <laughs> ขนมเจียบกุ้ง
ปู <chuckles> ปู
เออ
<chuckles>
เอออ่ะหลับสิหอมหลับ เออ
กลด้วย
มีโกนด้วย
เออ
<laughs>
กลด้วยนะ
หอมหลับ
โอ้ย
อ่า เออ
เอ้ยหอมหลับแล้ว โอ้ย
อันเนี้ยบ่ฮู้เอิ้นบ่กลับ พวก
อุ้ยกลนะ
เออ
โกนแล้วเหรอ ตาไม่หลับเลย
<chuckles> หอมกี่ตัว
<chuckles>
โอ้ยแต่มันเห็ดคือ
เออ
โอ้ยดูบักติ้ง
<chuckles>
เออ
เดี๋ยวมันตัวมันเนียน
อืม
หิวนอนอาปาก นอนได้แล้วหนู
มัน เออ
โอ้ยหลับล่ะ
หลับ
<laughs> สิมาโกนแต่พ่อยังบ่ให้นอน
เออ
เอากับคนมันหลับล่ะเออ
หลับยัง
เออ
เออ
หลับแล้ว <laughs>
หอมหลับหรือยังหอมหลับหรือยัง
หลับยัง
เออ
<laughs>
เสียงกลนะ
ออกไปนอนหมุงอีปลายกับคนอยู่ทวนทวนผู้น้อยมัน
กลแต่ตาว่าหลับ
พอมึงของเอาโกนเลย พอมึงหัวสิตาย
<chuckles> คือเฮ็ดเป็นเนาะ
ไปนอนก่อนเขา บ่อยากออกมาคือโกน
เด็กน้อย เด็กน้อยส่ำนี้คือเฮ็ดเป็น
กุ้ง พ่อ มันมานยากเออ
<chuckles> จะว่าเช้าเฮ็ดอีก
เอออยากแกง เออ
<chuckles> ลูกผู้ใดวะเฮ็ดไปเฮ็ดมาสิหลับได้บัดนี้
เออรับโลด
เป็นหยัง <chuckles>
รับยากมึงว่ามันรับบ่คนอย่างมันน่ะ
นอนได้แล้วลูก หอม นอนได้แล้ว
จ๋า จ๋าจ้านี่
นอนแล้วมันกรนน่ะ
จ๋าจ้า
นอน
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
โน โนโน
เฮ็ด
โน โนโน
บ่เห็นการให้เบิ่ง
ขอ ขอ
บ่เห็นการให้เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เฮ็ดหยัง
ไม่ใช่
เล่นไฟฉาย
โอ้มันแสบตาเลยลูกมัน
โน
จิ มันเหลี่ยมตา
<chuckles> โอ้นอนอยู่
อ่า
ลูกหมา
กล เฮ้ย
ไป
กุ้งสิ
กุ้งกุ้ง
กุ้งสิมันจะสักตูนขึ้นให้กุ้งอันน้องจับ
มันยังไง
โอ้ยมันบ่อันนี้หรอกเสียงดัง
กุ้ง อ่า น้องกุ้งจับกุ้ง บ่ยอม อีหยังแม่มันสิยอมแม่มันหยัง ขอ
โอ้มันเหลี่ยมตานี่
ก็มันบ่ให้เนาะ
เอาให้ยายแล้วให้ยาย
มันสิไปให้ มันก็ส่ายเฮ็ดแวบๆแวบๆคือผีหลอก
โอ้ยมันเวียนหัว
เออ
แฮงเว้าแฮงเฮ็ดได้บัดนี้
เออห้ามมันได้บ่เออ เออ
โอ้ยเนาะ
ห้ามบ่ได้
เวียนหัว
เออ ศูนย์แล้ว นั่น นั่น นั่นเครียด
อันไหนใครกลหน่อย
นั่น
อันไหนกลให้ดูหน่อยใครหลับแล้วใครหลับแล้วอ่ะ หอมหลับยัง
อ่า อ่า อ่า
ไปกินนมนอนไป
อ่า
เออโอ้ย
อ่าโมโห
เอาเอายายเฮ็ดแล้วบ่มื้อนี้
โทรศัพท์กูโหลดจะเป็นอีหยัง มื้อใดบูมันสิพัง
เออ เอานอนนอนนอน
อย่าเฮ็ดเด้อล่ะลูกอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
นอนโกนนอนโกนนอนโกน นอนโกนเร็วนอนโกนเร็วนอนนอนนอน
ฟังฟังฟังอี
นอนนอน
ไปนอนนอนลงนอนลง
ปิงดู
นอน
อี
นอนลงเด้อ
นอน
ปิงมัน
นอนลงเร็ว
นอนแหม่มๆไปแหม่มๆนม
สอง
นอนนอน
อยู่ไหนนม
นอนนอน นอนนอนนอน
ปิงเอ้ยไปมันจะนอนแล้วนะปิง
ครับ
ปิงหอมมันจะนอนแล้วนะ
อ่าอ่าอ่า อ่า อ่าอ่าอ่า
มันหมายความจับโทรศัพท์ เข้าใจบ่นั่น
โอ้ ย
เอ้า
สบาย <laughs> เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ
มานอนมานอนนี่มา
อิหยังล่ะ ไปนอนกับพ่อใหญ่บ่
มานอนนี่มา
เออโทรศัพท์ของใหม่กูจับไปพ่อใหญ่จับ
บ่อู้
ไป
ย
โอ้ย
สายๆกับโทรศัพท์กูจับอะไร
อ่ะ นอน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 
มันหลับปุ่นกูจังได้เบิ่ง
นอนนอนนอน
ก็สิว่าโทรศัพท์พ่อใหญ่มันสิว่า
นอนนอนนอน
เนอะ ไม่บาย โอ้ยขี้ขี้อีหอมน่ะ ให้มันกิน เปิดการ์ตูนพอแล้ว
เอาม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 าอยู่ไหนวะ เอาอยู่นี่ไงมามา
หาสามเที่ยเหรอ
อ่านี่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 มามาเนี่ย มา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 
ตีตูดคนนอนเที่ยเดียว
เออนี่ไงนี่ไง มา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 อ่ะ อ่ะมามาเลย อ่ะมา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 โอ้นอนนอนนอน
อาแหม่มก็อย่าให้ติล่ะ
นอนนอนมา
เปิดการ์ตูนเปิดตูนเข้าใจไหมอีตาไม่
อ๋อเปิดตูน
เออแค่นี้แหละก็สั่นเปิดการ์ตูนให้มันเบิ่ง
เข้าใจเลย ยังไม่เข้าใจอยู่
เปิดตูน
เออๆเปิดการ์ตูนแค่นี้แหละ
เอาบ๊ายบายผลก่อน
เออเออ
บ๊าย
บ๊าย
บ๊ายบายก่อน
บายก่อน
บายเออน่ะ
บ๊ายบาย
จะมาลุงภาษาหลานอยู่
บาย
บาย
ผู้ใดให้ว่า
บ๊ายบาย จบก่อน จบก่อน จบ
เออ
เออ
เพิ่นสิเบิ่งตูนแล้วกินนมนอน
เออ เพิ่นจบแล้ว
เออ นั่น ตายละ เออ พอ
เอา บ๊ายบายละ ปิดละ วางสาย
เออ
บาย